ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวจะมา Review ต่อนะครับ ยังอยู่กับลายซีรีส์ blokees นะครับ ก็อันนี้จะเป็นยังไม่ครบนะ จริงๆในกล่องนี้มันจะขาดอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นตัวลาเคสใช่ไหมกับตัวหุ่นเคียวริวจินใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวผมแยกขอไปทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็อันนี้จะมา Review แก๊ง Kyoryuger แล้วก็ตัว เขาเรียกอะไรตัวร้ายอ่ะมันก็ไม่ใช่ตัวร้ายใช่ไหมเพราะว่าตอนสุดท้ายมันแปรพักกันเนี่ยผมลองไปหาข้อมูลมาคร่าวๆนะครับ ก็อาจจะอยากบอกความประทับใจนะของแต่ละตัวนะครับ แต่ที่จะขอเอาตัว King Ohger เนี่ยที่เป็นตัวคุวากาตะโอเจอร์ Carnival Mode มารวมด้วยเพราะว่ามันจะมีอาวุธอันนี้นะครับ ก็เลยอยากจะแบบเนี่ยอาวุธอันเนี้ยก็เลยอยากจะแบบว่าเอาไว้ให้เอามา Review เลยนะ ก็ตัวของเคียวริวเจอร์ blokees Kyoryuger เนี่ยผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ คือ ถ้าเรา mechanic เนี่ยถ้าเราสังเกตเนี่ยมันจะมีความต่างจากตัว King Ohger ชุดที่แล้วที่ผมให้ดูใช่ไหมครับ เพราะว่าไอตัวเนี้ยหัวเนี่ยมันจะมาเป็นแบบนี้เลยนะ เราไม่ต้องประกอบใหม่เลยนะ ก็คือเคียวริวเจอร์เนี่ย อันนี้มันต่อมาสำเร็จรูปแล้วนะ มันก็จะได้เป็นทรงนี้นะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะว่าทุกตัวเนี่ยทำหัวออกมาได้สวยมากๆนะครับ ส่วนจุดขยับเนี่ยมันก็จะพอๆกันนะ ไม่มีอะไร แล้วก็ทุกกล่องเนี่ยอาวุธที่ให้มาเนี่ยของก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็คือจะมีร่างปกติก็คือร่างที่ผมยืนโชว์อยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเขาจะได้อาวุธมาเป็นร่างตอนที่เหมือนแบบ power up ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะ ไม่เคยดู นะครับ ก็จะได้เป็นที่เกาะไหล่ออกมา 2 อันนะครับ ที่ใส่แขน 2 อัน แล้วก็มีอาวุธตอน power up นะครับ แต่ว่าความพิเศษของตัว Kyoryuger เนี่ยมันจะไม่เหมือนชาวบ้านก็คือตัวสีแดงเนี่ยมันจะได้อาวุธมา 2 อันนะ ก็คือมีดาบกับปืนใช่ไหมครับ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยมันก็จะได้มาอันเดียวนะ ตัวสีน้ำเงินเนี่ยเคียวริวบลูเนี่ยก็จะมีแค่ดาบนะครับ แล้วก็ตัวเคียวริวพิงค์เนี่ยจะเป็นปืนเคียวริวแบล็กเนี่ยก็จะเป็นปืนเคียวริวกรีนเนี่ยจะเป็นดาบ ซึ่ง ผมไม่แน่ใจนะว่ามันแบ่งแบบตามแบบความนิยมในการใช้ในเรื่องหรือเปล่า เพราะผมลองไปดูมาคร่าวๆเนี่ย ตัวไอตัวสีเขียวเนี่ยมันจะใช้ดาบเป็นหลักใช่ไหมเหมือนแบบมันเป็นนักดาบเก่าว่าเป็นนินจาเงี้ยแล้วตัว ไอตัวสีดำเนี่ยก็คือเหมือนแบบยิงปืนอ่ะเป็นยิงนักแม่นปืนอะไรประมาณนี้อาวุธก็คือจะแบบใช้ปืนบ่อยนะครับ แต่ว่าตัวสีแดงเนี่ยก็คือเขาจะมีอาวุธ2อันเลยตัวนี้ก็จะพิเศษกว่าเพื่อนนะโอเคแต่ว่า ไอตัวนี้เท่จริงตอนผมไปดู ในซีรีส์อ่ะแล้วก็แบบพอไปดูใช่ไหมลองมาจัดท่าตามอะไรเงี้ยท่าแบบเนี้ย ต้องชมก่อนเลยว่าจอยอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างทำออกมาได้ดีนะครับจะสนุกเนาะ แล้วก็ถ้าให้เปรียบเทียบกับกล่องที่แล้วอะที่เป็น King Ohger ก็คือ ตัวเคียวริวเรสนะเอาผมมาเป็นเคียวริวเรสแล้วกันก็คือตัวลงสีอะไรเงี้ยผมว่าสีเนี่ยลงออกมาได้ดีขึ้นนะครับที่เห็นได้ชัดๆเลยเนี่ยก็คือ ด้านหลังเนี่ยสกรีนมาครบนะ ตัวเนี้ยก็เลยแบบมองได้รอบๆนะครับ คือของตัว King Ohger จะว่ามันไม่ลงมาไม่ครบมันก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะ เดี๋ยวผมไปหยิบมาให้ดูคือของ King Ohger จะบอกว่ามันลงมาไม่ครบก็ไม่ถูกเนาะ เพราะว่าในเนื้อเรื่องอ่ะข้างหลังมันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ มันก็คือจะโบๆอยู่แล้ว แต่ว่าเนี่ยผมลองเปรียบเทียบให้ดูนะ ผมรู้สึกว่าพอเป็น blokees อ่ะก็คือมันสวยคนละแบบ อย่าง King Ohger สีมันจะน้อย แต่ว่าเรื่องสกรีนอะไรเงี้ยเขาให้มาหมด มีผ้าคลุมที่เป็นยางนะ แต่ว่าตัวเนี้ยหน้าอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะเป็นหมวกอ่ะ คือหมวกตัวเนี้ยมันสวยมากเลย ทุกตัวทำ detail มาละเอียดได้ดีมากนะครับ แล้วก็ ไม่ได้มีต่อเพิ่มนะ คือมาชิ้นแบบนี้กลมๆมาเลย แล้วก็ที่ประทับใจอันหนึ่งก็คือเรื่องแขนเนี่ย คุณลองดูแขนใช่ไหม แขนเนี่ยมันจะเหมือนมีลายเป็นเกล็ดๆไดโนเสาร์อ่ะ อันเนี้ยก็เขาก็ลงแบบลงแบบ สกรีนมาให้แล้วนะ เนี่ยไม่ต้องไปติดสติกเกอร์อะไรเลยนะ แล้วรายละเอียดอ่ะมันดี เห็นไหมครับ ตรงลายสกรีนเนี่ยที่แขนอะไรเงี้ย ผมว่าทำออกมาแบบลงมาแล้วอ่ะ สวยมากนะครับ ก็คือตัวเนี้ยผมว่า ตัวคิง ไอตัวเคียวริวเจอร์เนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับ นะ สวยมาก สวยมาก จุดขยับอะไรเงี้ยก็จะเป็น model กับตัว blokees รุ่นที่แล้ว ซึ่งก็คือตัวที่เป็น King Ohger นะครับ ไม่ได้มีอะไรต่างนะ เพราะฉะนั้นจุดขยับอะไรเงี้ยผมว่าทำได้ดี แล้วก็ ตัว King Ohger อ่ะมันจะมีอันนึงที่อันนี้โมใหม่อันนึงก็คือเรื่องเกาะไหล่ของ King Ohger เนี่ยเกาะไหล่เนี่ยมันจะติดไหล่จริง ตอนนั้นนะผมก็ชมไปแล้วว่ามันเป็นสองจอยใช่ไหมตรงนี้มันจะขยับได้2ที เพราะฉะนั้นเวลากางแขนอะไรเงี้ยมันจะแบบ ขยับได้เยอะ แล้วก็หลบท่าทางได้เยอะใช่ไหมครับ ส่วนตัวคิงไอเคียวริวเจอร์เนี่ย โมตรงนี้มันจะออกมาจากตัวลำตัวเลยอะตัวอกเลยนะครับเนี่ยจะเป็นจุดอย่างเงี้ยก็คือเราต่อเข้าไป เพราะฉะนั้นเวลา ขยับแขนอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้ไปติดที่แขน ซึ่งมันก็ทำตรงตามกัน ในซีรีส์แหละ เพราะว่าซีรีส์เนี่ยมันจะมีเกาะที่เป็นบ่าใช่ไหมแต่ว่าในของตัวของ King Ohger เนี่ยมันจะเป็นเกาะไหล่มันก็เลยติดกับไหล่นะอันเนี้ย ผมว่าก็ มีการเปลี่ยนโมมีการพัฒนาค่อนข้างดี แล้วก็ หัวเนี่ยมันต้องทำใหม่หมดเลย ซึ่งหัวสวยทุกตัว แล้วก็ในทุกตัวที่ต่อมาเนี่ยถ้าไม่นับตัวสีแดงนะ ผมว่าสีชมพูเนี่ยว้าวสุดครับ เพราะว่า ตัวสีชมพูเนี่ยกระโปรงเนี่ยเขาจะให้มาเป็นเหมือนเป็นยางทุกคน แล้วก็จะแบบเป็นกระโปรงสวมข้างในนะครับ แล้วก็พอมันออกมาแล้วอ่ะมันรู้สึกว่ามันดูดีอ่ะที่มันดีที่มันไม่ใช่พลาสติกอ่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครแบบติดตามผมใช่ไหมแล้วก็จะเห็นว่าผมเคย Review ของตัว แมนดาโลเรียนไป มันจะมีแมนดารอคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงอ่ะที่เป็นแบบช่างตีดาบอะ The Armorer อ่ะตัวนั้นอ่ะกระโปรงอ่ะมันจะไม่ใช่ยางเว้ยมันจะเป็นพลาสติก ซึ่งผมต่อแล้วผมก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยชอบนะ อันนั้นอ่ะบอกเลยว่าไม่ค่อยชอบ พอเปลี่ยนมาเป็นยางผมว่าเฮ้ยโอ้โหดูดีนะครับทำได้ดีนะ ซึ่ง5ตัวเนี่ยผมว่าถ้าจะเก็บใช่ไหมมันก็ต้องเก็บครบอ่ะ5ตัว เพราะฉะนั้น sentai เหมือนออกแบบมาให้ยกบล็อกอยู่แล้ว แล้วก็พวกเนี้ยที่จะต่างกันนอกจากอาวุธที่ให้มาใช่ไหมครับก็จะเป็นโหมดที่ตอนมันกลางโหมดเนาะ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นเฉยๆเลยนะ ไม่ได้มีอะไรครับ เราก็แค่เอามาต่ออะไรเงี้ย ด้าม มันจะไม่มีอะไรมาก ก็คือเป็นอาวุธแต่ละอันที่เขาทำแยกมาให้นะ ที่จะมีพิเศษกว่าใครชาวเพื่อนเลยก็คือตัวเคียวริวเลสนะ เคียวริวเลสเนี่ยมันจะกางได้ทุกคน มันอ้าปากได้ ซึ่งตอนต่อผมว้าวมากว่ามันเล่น mechanic แบบว่า สามารถกางอาวุธได้อะ เนี่ยมันเจ๋งมากเลยนะ ของตัวอื่นก็ไม่มีอะไร สีดำ สีเขียวเงี้ยครับ ก็จะเป็นกรงเล็บใช่ไหม สีดำก็จะเป็นเหมือนอารมณ์ธนู แล้วที่ต้องเอาตัวเนี้ยมายืนด้วย เพราะว่าไอตัวหอกมันเนี่ย มันเกิดจากการรวมร่างของอาวุธทั้ง5ใช่ไหม อันเนี้ยผมว่ามันจะว่าน่าเสียดายไหม ก็น่าเสียดายนะ เพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าเขาตั้งใจจะทำแบบว่าให้มันรวมร่างได้ แต่ว่าพอเอามาดูจริงๆอ่ะมันไม่ได้เนาะเนี่ย อย่างอันเนี้ยก็ไม่สามารถใส่เข้าไปได้ใช่ไหมครับ เนี่ย มันก็จะแบบแค่เอามาวางหลอกๆอ่ะประกบกันอย่างเงี้ยได้ แต่ว่าไอตัวด้ามอะไรเงี้ยไม่ได้พับเก็บ ผมถามว่าเขาทำมาให้มันรวมร่างกันได้ไหม ผมว่าจริงๆถ้าเขาตั้งใจทำให้มันรวมร่างอ่ะมันก็น่าจะทำได้นะ แต่ว่าก็คงจะแบบมีคอสมีอะไรค่าอะไรเพิ่มขึ้นเนาะ เนี่ยอย่างไอตัวนี้ก็ต่อกันไม่ได้ กรงเล็บเนี่ยหุบไม่ได้นะ มันไม่สามารถแบบเอามารวมร่างกันได้เลยนะเนี่ย มันจะไม่เหมือนอะกับไอ้ข้างหลังอะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มี2โหมดนะ จริงๆก็คือไม่มีอะไรมาก อย่างตัวสีแดงใช่ไหม ถ้าเราจะแบบให้มันเป็น arm on ใช่ไหม แบบ armor on เนี่ย เราก็แค่ เอา ตัว เกราะเนี่ยมาใส่นะครับ ซึ่งเกราะเนี่ยมันโมเดลกันหมดนะ แล้วก็ ปึ๊บ นี่เห็นไหม ได้ละ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ ใส่ที่แขน นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เป็นไง ก็เท่นะ คือจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าตามเนื้อเรื่องอ่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าพอเป็นของเล่นอ่ะ ไอตัวที่มันเหมือนแบบ เป็นกลมๆไว้ใส่แขนอันเนี้ยมันมีความเกะกะ จริงๆถ้าจะให้มันดีมันต้องถอด แต่ว่าถ้าถอดเนี่ยมันก็หาย เพราะฉะนั้นผมจะไม่ถอดแล้วกัน ก็ใส่ไว้อย่างนี้ แล้วก็อีกมือเนี่ย แล้วก็มือเนี่ยก็ต้องถือนี่ เป็นอาวุธใช่ไหมครับ นี่เรียบร้อย แบบเท่มากนะครับ นี่ ผมว่าใช้ได้เลยนะ ออกแบบมาอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไร รู้สึกว่าทำมาดี แล้วก็แบบมีการปรับปรุงพัฒนาเนาะ อย่างเช่น ที่ต้องชมเลยอ่ะ ก็คือที่พูดไปแล้วแหละ เรื่องลงสีด้านหลังมาให้นะครับ อันเนี้ย ไม่คิดว่าเขาจะลงมาให้นะ เพราะปกติอ่ะ เว้นหลัง อย่างตัวที่แบบเราเห็นเลยชัดๆเลยว่าเว้นหลังก็คือ ตอนที่ผม Review เรื่อง Kamen Rider Fight ไปอ่ะ เพราะว่าไอ้เส้นโปรตอนเลยของ Kamen Rider Fight เงี้ยมันจะไปข้างหลังใช่ไหม เขาก็ไม่ลงมาให้ แต่ว่าตอนตั้งโชว์อ่ะ มันก็ไม่ได้ชุดดูข้างหลังอยู่แล้วนะครับ ก็สวยดีนะ ส่วนตัว อาวุธเนี่ยก็ยังเป็นคอนเซปต์เดิมนะครับ ก็คือนี่เห็นไหมสีดำเนี่ยเราจะเห็นว่าปืนเนี่ยมันลงสีมาด้านเดียวก็คือข้างหลังเนี่ย มันจะโบใช่ไหมครับเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเนาะเนี่ย มันจะมีแค่ด้านเดียว ดาบก็เหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมถ้าพลิกมาอีกได้จะเห็นเลยว่า ไม่ได้ลงสีมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับพวกแก๊ง Kyoryuger ทั้ง5ตัวนะครับ ตัวต่อมาเนี่ย สำหรับผมนะ มันก็ยังเป็นตัวที่เราเกลือ ที่สุดในกล่องนี้อยู่ดีก็คือน่าจะเป็นตัวร้ายอ่ะแต่ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดตัวนี้มันน่าจะเป็นตัวร้ายที่กลับใจเป็นตัวดีเว้ย นะ ตอนประกอบอ่ะผมบอกเลยว่าในกล่องทั้งหมดนะถ้าไม่นับตัวหุ่นเคียวริวจินกับตัวไอ้นี่นะไอ้เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่คุ้มที่สุดในแง่ของการออกแบบแล้วก็ชิ้นงานพลาสติกการลงสีนะครับแต่ว่ามันไม่คุ้มตรงที่มันเป็น เกลือคือถ้าถามผมอ่ะไปจุ่มใช่ไหมผมแบบถ้าจุ่ม9กล่องใช่ไหมผมจุ่มทุกตัวผมไม่เอาตัวนี้ได้นะเพราะว่ามันไม่ได้เข้ากับใครเลยอ่ะนะครับ แต่ถามว่า mechanic มันดีไหม mechanic มันดีมากนะตอนต่ออ่ะคือแบบ ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นมันออกแบบมาดีแล้วก็คุณเห็นไอ้ยางๆเนี่ยไหมคือเราต้องระโยงระยางเองนะเนี่ยไปต่ออะไรกับตรงเนี้ยเข้าตรงเนี้ย นะครับผมว่ามันทำมาได้ดีนะออกแบบมาดีแล้วก็ จริงๆมันก็สวยเป็นตัวที่สวยตัวหนึ่งเลยแต่ถามว่ามันเกลือเพราะว่ามันแค่ไม่เข้ากับคนอื่นเฉยๆแบบไม่สามารถเอามายืนเดี่ยวๆได้อาวุธก็ยังเป็นโบเหมือนเดิมนะตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้แล้วชื่ออะไรเป็นตัวร้ายอ่ะต่อมาเลยก็คืออีกตัวหนึ่งนะครับ King Kuwagata Ohger Carnival Mode ใช่ไหมก็ อันเนี้ยผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าผมชื่นใจนะเพราะว่า ไอชุดที่แล้วอ่ะมันยังไม่ออกตัว คุวากาตะโอเจอร์ ที่แบบเป็นคิงคุวากาตะโอเจอร์ก็คือเอาสวมหมวกแหละ แล้วก็จะมีแบบมีเกาะมีอย่างเงี้ยขึ้นมาตัวเป็นสีทองนะครับเนี่ยมีเกาะเนี่ยพอเห็นอันเนี้ยผมรู้สึกว่า ทองสวยแล้วก็อะไรสีออกมาเงี้ยโหดีหมดนะครับแต่จะมีถามว่ามีติไหมมีนิดนึงนะคือผมอะถ้าจำไม่ผิดอะผมจำได้ว่าไอ้มงกุฎเนี่ยมันจะมีเพชรแต่ละอันเนี่ยมันจะมีสีของขบวนการคิงโอเจอร์อะครบทั้ง5สีนะครับพอมันเป็นอย่างเงี้ยมันโบ๋ๆอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า อยากให้เขาทำให้ครบอะนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยที่บอกอุ่นใจอะเพราะว่านอกจากหน้าอกอะแล้วก็ไอ้รอยที่มันเหมือนแบบเป็นรอยฟันรอยธงอะไรเงี้ย ของ คิงพวกก็ตักโอเจอร์มันก็จะคือเปลี่ยนแค่หน้าอกแหละส่วนไอ้ตรงสนับแขนอะไรเงี้ยเหมือนกันหมดแล้วพอมันทำออกมาดีอะผมก็รู้สึกว่าอุ่นใจนะครับคิดว่าตัวคิงพวกโอตาโอเจอร์เนี่ยไม่น่ามีอะไรผิดพลาดก็ประมาณนี้ส่วนอาวุธที่ให้มาเนี่ยมันก็คืออาวุธที่รวมกัน5อันของตัวเคียวริวเจอร์ใช่ไหมซึ่งไม่สามารถแยกร่างได้นะแล้วก็ ถือเนี่ยเขาให้มาถือตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราพลิกไปข้างหลังเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเนี่ยมันก็ มันก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันล้อกับตัวอาวุธอ่ะเนี่ย อย่างไอตัวเนี้ยคือสีน้ำเงินใช่ไหมครับเนี่ย อันนี้คือสีน้ำเงินใช่ไหมเนี่ยมันก็จะมีด้าม ด้ามมันก็ยังคงอยู่นะครับ ก็คือเราสามารถเอามือน่ะจับได้ทุกตำแหน่งเลยนะ อย่างเช่น อันนี้ผมจับตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ก็ไปจับอย่างนี้ได้นะครับ เอาไว้แบบเหมือนเป็นวงกว้าง แล้วก็ไออาวุธยิงเนี้ยมันก็ถือได้นะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย ก็คือจับได้หมดเลยนะ แล้วแต่เราจะดีไซน์เลย แต่ว่าผมก็คงให้มันถืออย่างเงี้ยที่มันเป็นหอกเงี้ยมันดู make sense แล้วมันดูเท่กว่านะครับ แล้วก็เป็นสีทองเนี่ย ผมว่าลงสีออกมาได้สวยโอเคมาก ดีมากเลยเนาะ ก็ไม่มีอะไรละ ไหนๆก็ Review แล้วผมขอเอาตัวลาเคสกับตัวกีระมาพูดด้วยแล้วกัน ก็คือมันเป็นโมเดียวกัน ก็คือโมของ King Ohger ใช่ไหมครับ แล้วก็คือได้ของมาเหมือนกันหมดเลยนะ ตัวกีระเนี่ยมันก็จะได้โล่ใช่ไหม King Weapon มาใช่ไหมครับ ที่เป็นโล่ของตัวลาเคสเนี่ย หรือว่าตัวโอคุวากาตะโอเจอร์เนี่ย ก็จะได้ King Weapon มาเหมือนกันนะครับ ถามว่าอันเนี้ยผมไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าอันไหนมาจากกล่องไหน เพราะว่ามันดีไซน์เดียวกันมาเหมือนกัน ส่วนไอ้สองตัวเนี้ยมันก็คือสีแดง สีแดงย้อมสีมาใช่ไหมครับ ย้อมเป็นสีเทานะ เพราะว่าเนี่ยทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ เนี่ยไม่มีอะไรต่างกันเลยนอกยกเว้นสีนะ แต่ถามว่าตัวเนี้ยมันเท่ยังไง คือมันเท่เพราะว่าคู่สีมันได้ทุกคน มันเป็นเทากับทองใช่ไหมโคตรสวยเลย แล้วดาบมันอย่างเงี้ยผมให้เนี่ยคุณดูดาบมันนะ แล้วเทียบกับของไอ้คุวากาตะโอเจอร์นะ เห็นไหม มันมีแบบ detail มันน้อยอ่ะ แล้วแบบในเรื่องอ่ะมันก็ดีไซน์สวยอยู่แล้ว พอมันตัดเหมือนแบบไอ้ที่มันเป็นของเล่นอะไรออกไปเงี้ย มันดูแบบดาบอันเนี้ยมันดูเท่ มันดูใช้ได้จริงอะไรเงี้ย ผมว่ามันสวยมากเลยนะ ส่วน mechanic อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็จะเหมือนตัวนี้หมดเลย มีช่องเหน็บดาบให้นะครับ เหมือนกัน แล้วก็ข้างหลังเนี่ยผ้าคลุมที่เป็นยางอะไรเงี้ย ก็เป็นเหมือนกันนะ แต่ว่าที่มันจะเท่ขึ้นมาก็คือพวกวงแหวนน่ะ ที่มันจะเป็นขอบพวกขอบถุงมือ ขอบรองเท้าบูทอะไรเงี้ย มันเป็นสีทองใช่ไหมครับ แต่ของ King Ohger เนี่ยมันจะเป็นสีเทาใช่ไหมเนี่ย มันก็จะต่างกันแค่เนี้ย แต่ว่าพอเป็นสีทองแล้วมันสวย อะไรที่มันเป็นคู่ทองอ่ะ มันสวยหมดแหละนะ ก็ประมาณนี้นะครับ มาสั้นๆ ไม่ได้มาเยอะนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมไปทำเป็น Review ของเป็นตัวของเคียวริวจินกับตัว King Ohger ต่อนะครับ หุ่น2ตัวนะ เพราะว่าตอนแรกผมเข้าใจว่าเขาจะออกแบบมาให้มันรวมร่างกันได้ แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอฝากไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ